สวัสดีครับ ผมเด็กชายมีคุณ ใจปัญญาครับ อาชีพในอนาคตของผมคือหมอครับ ผมอยากจะเป็นหมอฟันครับ หมอฟันหรือทันตแพทย์คือแพทย์ที่มีบทบาทในการดูแลรักษาสุขภาพในช่องปากให้แก่ประชาชน ทำหน้าที่ดูแลและบำรุงรักษาภายในช่องปาก และก็จัดการโรคภายในช่องปากอีกด้วย เช่น โรคฟัน โรคเหงือก และความผิดปกติต่างๆในช่องปาก สาเหตุที่ผมอยากเป็นทันตแพทย์ก็เพราะว่า อย่างแรกเป็นการช่วยเหลือคนอื่นครับ แล้วก็อย่างที่สองก็คือ คนสมัยนี้เนี่ยเริ่มหันมาสนใจสุขภาพของช่องปากมากขึ้น นอกจากนี้ก็ยังมีการเสริม option ให้กับฟันต่างๆ เช่นการจัดฟันเป็นต้นครับ ซึ่ง item ของหมอฟันก็จะมีดังนี้ หนึ่ง กระจกสำหรับส่องปาก เวลาไปตรวจฟันที่คลินิกยังไงก็ต้องเห็นอย่างแน่นอน ที่เจ้าแท่งที่มีกระจกกลมๆอยู่ตรงปลายนั่นแหละ หมอฟันจะใช้มันแหย่เข้าไปในปากเพื่อส่องดูฟันที่อยู่ลึกเข้าไป หรือส่องดูมุมที่มองด้วยตาปกติไม่เห็น สอง ที่แหย่ ลักษณะก็มีหลายแบบ เช่น แบบตรง แบบที่คล้ายๆกับตะขอ หมอฟันจะใช้แหย่เข้าไปที่ซี่ฟันเพื่อตรวจหาฟันผุหรืออะไรทำนองนั้น สาม ที่ขุด ตัวนี้จะเป็นหัวที่หักงอไว้สำหรับใช้ขูดหินปูนหรือคราบสกปรกที่เกาะอยู่ตามซอกฟัน ซอกเหงือก สี่ เครื่องขูด ลักษณะจะคล้ายกับที่ขูด แต่จะแตกต่างกันตรงที่เครื่องขูดจะใช้ขูดเนื้อเยื่อฟันและอุดฟันชั่วคราว หรือบางครั้งก็ต้องเกลาโลหะสำหรับอุดฟันด้วย ห้า สิ่วไว้ใช้สำหรับขูดเคลือบฟันที่เสื่อมสภาพออก ระหว่างเตรียมอุดฟัน เครื่องกรอฟัน เป็นเครื่องที่ทำงานด้วยระบบมอเตอร์ หรือระบบอัดอากาศ สามารถปรับความเร็วได้